สบายดีพี่น้องทุกคนอยู่ในไทยลาวครับ นอกในไทยลาวเว่าผิดโอ้ย มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวลาวอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้อยู่ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้กำลังเข้าวารินครับ สิพาไปเบิ่งเมืองอุบลใหญ่ส่ำใดพี่น้อง ตัวอำเภอวารินนี่ติดกับอุบลเลยเลยครับ รถเขาออกจากโลตัสเข้ามายูเทิร์นก็เลยติด นี่คืออำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นอำเภอที่ติดกับตัวเมืองเลยครับ ตัวจังหวัด ความเจริญก็คือเจริญจากอำเภอวารินไปฮอดพุ้นละครับ คือ ได้รับผลประโยชน์จาก ตัวเมืองจังหวัดอุบลเนาะ เลยเจริญมาเรื่อยๆเจริญมาฮอดตัวเมืองอำเภอวารินชำราบครับผม เดินทางจักหน่อยนึงไปฮอดเดี๋ยวก็สิเข้าไปในเมืองอุบลแล้วครับพาพี่น้องเขาไปเบิ่ง เมืองอุบลเป็นจังไดเนาะระดับ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ที่สุดระดับ อ่าใหญ่ที่สุดอันดับสองภาคอีสานครับจังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุด อันดับสองรองจากนครราชสีมา ในภาคอีสานเนาะครับเนาะ คือว่าความเจริญความใหญ่ก็คือว่า ความเจริญก็สิอาจจะบ่สู้ขอนแก่นแต่ว่า ความใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลนี่ก็คืออันดับสองของภาคอีสานนะครับเนาะรองจากจังหวัดนครราชสีมา รถติดครับ บ่าวลาวก็บ่ฮู้จักสิไปทางไหนเนาะพี่น้องอ่านป้ายอย่างเดียวอุบลอย่างเดียว บ่ได้เจอไปเปิด จี พี เอส เบิ่งครับ เพราะว่ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวน่ะเปิดก็สิ สิเปิดไปนำทายไปนำ มันสิสะดุดครับ นี่คือถนนกันทรลักษ์ มาจากกันทรลักษ์นะครับ จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุบลราชธานี ก็ต้องผ่าน อำเภอวารินชำราบกันครับ นี่ก็ห้าโมงแลงเอ้ยสิสิห้าโมงแลงนะพี่น้องสี่โมงครึ่งก็ยังแดดแบบจ้าขนาดร้อน อากาศร้อนหลาย เดี๋ยวพาพี่น้องเดินทางต่อไปอีกหน่อยครับ นี่เลยตัวเมืองอำเภอวารินชำราบ ให้ได้ก่อนยังที่เข้าตัวเมืองเอ้ยตัวจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่คือถนนกันทรลักษ์วารินชำราบนี่ นี่คืออำเภอวารินชำราบแต่เป็นถนนกันทรลักษ์เนาะ ผมอ่านป้ายว่าหันนี่ละจังสีหู <laughs> เขาเอิ้นถนนกันทรลักษ์นะครับ ถ้าถนน สองสี่ไม่ได้สองสี่คือไปทางเดชอุดมครับ มาถึงแยกนี่ก็เลี้ยวซ้ายบ่ฮู้แยกหยัง แยกวารินล่ะคือ เลี้ยวขวาไปพิบูล โอ้แดดคักแถวนี้ เลี้ยวขวาอีก โอ้ กล้องก็ได้ บ่าวเราอาศัยปะอาศัยป่ายอย่างเดียว นี่ยังบ่มุมตัวเมืองอำเภอวารินชำราบอยู่เลยครับ ตรงไปเรื่อยๆบ่าวลาวสิหลงทางบ่เนาะคันบ่เห็นป้ายบาด ตัวเมือง อุบลแห่งใหญ่ครับ ใหญ่คักใหญ่แน่ เคยมาเทื่อนึงหลงทางพี่น้องเข้าไปข้างใน ในจังหวัด ใหญ่โพด จากทางไหนเป็นทางใด นี่ จะข้ามสะพาน อันนี้แม่น้ำ มูลบ่หรือแม่น้ำซี่ครับพี่น้อง จำบ่ได้ได้ผม ข้ามสะพาน แม่น้ำมูลบ่ ข้ามแม่น้ำมูลแล้วก็สิเป็น จังหวัดอุบลราชธานีครับ ผมมีปั๊มเชี่ยวเนาะแถวนี้ นี่คามาเขตจังหวัดอุบลราชธานีแล้วพี่น้อง สิแม่นน้ำมูลล่ะ น้ำมูล ไหลหลัง โอ้โอ้ยังยัง ต้องไปอีกโอ้อ่านป้ายเหรอเหตุต้องไปอีกครับ นี่ยังยังเขตวารินอยู่แม่นบ่ เห็นที่ว่าการอำเภออำเภอวารินมาสั่น จบไปอีกครับ นี่ครับ ข้ามแม่น้ำ อ่าแม่น้ำมูลกะสิเขา ตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีแหละครับ คือทุ่งศรีเมืองครับ ข้ามแม่น้ำมูล ข้ามสะพานแม่น้ำมูลไปก็จะถึงก็สิเป็นของจังหวัดอุบลราชธานีเมืองเมืองอุบลราชธานีแหละครับ เมืองที่ใหญ่ที่สุดอันดับสองรองจากโคราชครับภาคอีสาน แม่น้ำมูล มาเบิงเด้อพี่น้องบาดนี้สิไปทางใดล่ะบาดนี้คือบ่มีป้ายบอก สนามบินไปทางใดวะ สนามบินไปถือปะเนาะ อ่ะเรางมมืดไปเลยตรงอย่างเดียว <laughs> จะค่อยว่ากัน ปิดคลิปเดี๋ยวสิไปไปหาเปิด จี พี เอส เบิ่งครับ งมเศร้าไปโหลดบ่มีหลงทาง เพราะว่าเคยหลงแล้วอุบลนี่ใหญ่โพดใหญ่เหลือ <laughs> นี่ครับโอ้ยหอดทุ่งสีเมืองใหม่แล้วพี่น้อง จังหวัดใหญ่ เซ็นทรัลพลาซ่าอุบลตรงไปเออ ตามเส้นทางอย่างเดียววะ เมืองใหญ่ครับ แม่นแถวนี้บ่พี่น้องก็จัดเทียนพรรษาช่วงเข้าพรรษา เขาสิแห่เทียนพรรษานะ ตรงพาเมืองอย่างเดียวพี่น้องครับ จากเส้นไหนเป็นเส้นไหนหลายแยกหลายมุม โอ้สุ่มประตูคืองามแท้ ไปทางใดเนาะ ที่จริงอ่ะ จังหวัดใหญ่ครับบ่ฮู้จักสิเลี้ยวไปทางไหนพี่น้อง เลือกบ่ถูก หรือว่าแต่ก็ตรงไปอย่างเดียวล่ะ บ่าวลาวก็ได้ สำนักงานที่ดินอยู่ซ้ายมือ ศาลจังหวัดเลี้ยวขวา ตรงอย่างเดียวครับ ได้ระบายสนามบินเนาะ สถาบันราชภัฏตรงไป จากเส้นใดเป็นเส้นใดหลายแยกหลายมุมโอ้ย ใหญ่ครับ อ่าจังหวัดที่ใหญ่ พี่น้องคอมเมนต์มาบอกเนี่ยครับ ในตัวจังหวัดนี่ใหญ่กว่าโคราชบ่ครับ ได้กัน บ่เล่าบ่หูเด้อผิดพลาดขออภัยครับ แต่คิดเบิ่งในสายตาผมว่าโอ้ใหญ่อีหลี เพราะว่า แล่นมานี่ ยาว จักสิเส้นใดไปเส้นใดพี่น้อง เออสนามบินเลี้ยวขวา โอ้ยเข้าบ่ทัน คันข้างหลังมาแทรกก่อน บ่เป็นหยังขี่ตรงไปก็ได้พี่น้อง โอ้ ทั้งใหญ่ทั้งยาวแล่น จักเส้นใดเป็นเส้นใดเนาะพี่น้อง เอาล่าไป ไปเรื่อยๆล่ะ ยังค่อย สิไปเบิ่งว่ามันสิยาวฮอดไสค่อยออก ไปคันใดออกไปข้างนอกจังค่อยสิเปิด จี พี เอส เบิ่งโรงแรมที่พักบ่าวลาวครับ พาพี่น้องไปเบิ่งก่อน ถนน หนทางในตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีว่าจะใหญ่แค่ไหนครับ หลายแยกหลายมุมโพด โอ้ออกตีมันไปนอกกันตัวนี่ นี่แยกมหาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ถนนวงแหวนขันออกไปพุ่นมันก็ออกไปข้างนอก โอ้ถือว่าใหญ่กว้างขวางเลยนี่ ไปถึงไหนกัน โอ้เส้นใดเป็นเส้นใดนอโรตัสโรตัสใหญ่โรงแรมบ่นี่หรืออิหยังพี่น้องอยู่ซ้ายเอ้ยอยู่ขวามือสำนักอิหยังโรงเรียนโรงเรียนอาโรงเรียนอัสสัมชันอัสสัมชันโอ้โรงเรียนอัสสัมชันอุบลราชธานีอาจมีโรงเรียนอัสสัมชันพร้อมบ่ธรรมดาครับอู้ทางไหนเป็นทางไหนเนาะเอาละครับพี่น้องบ่าวลาวขอตัวสำหรับคลิปนี้บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อนที่เปิด จี พี เอส หาอันนี้ก่อนโอ้ยยังซูนีซูนีทาวเวอร์บ่หัวมือเป็นห่างบ่จะไปเปิดหา จี พี เอส หาโรงแรมก่อนพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สบายดีสวัสดีครับเอาละครับเปิด จี พี เอส ไปนำเบิ่งไปนำสะดุดบ่กล้องที่เขาโรงแรมครับพี่น้องครับ หอดหอนาฬิกาอีหยังเนาะนี่ เออหลายแยกหลายมุมพี่น้องครับโอ้ย หลงทาง หาโรงแรมบ่พอ <laughs> คักขนาดหอดวงเวียนนั้นหอนาฬิกาล่ะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาบ่ ใหญ่ใหญ่เมืองใหญ่จนหลงจนลืม จนหลงทางพี่น้อง ได้แลนจนหลงทาง โอ้รถขึ้นมาเร็วเลย โอ้ยแดดส่องตา โอ้ ยังขึ้นใหญ่เถอะทางขวามือพี่น้องศาลหลักเมืองเอ้ย ที่ว่าการบ่หรือยัง ศาลบ่ คณะวิทยาอย่าง ศูนย์ศิลปธรรมกาญจนาภิเษกอุบลราชธานี ศูนย์เอียงเกาะว่างั้นปฏิบัติธรรมบ่แม่น จะไล่เอียงบ่จำบ่ได้พี่น้อง จะไล่เอียงเนาะเขาว่าหันอ่านแล้วก็ยังจำบ่ได้ เออสร้างเขาต่อ สิฮอดโรงแรมแล้วนี่นี่แยกสายมือ ใช่ล่ะ อ๋อนี่นี่ไง หนึ่งหกแปดสตูดิโอ โรงแรมบ่าวลาวเขาพัก เขาทางไหนวะ เขาทาง ซอยนาบ่ โอ้นี่ ถึงแล้วพี่น้องถึงโรงแรมแล้วครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อนเด้อเขาที่พักแล้วครับ พบพอกันนะครับพบพอกันคลิปหน้าครับ สบายดีสวัสดีครับ